เดี๋ยววันนี้เราจะทดลองเข้าประชุมในห้องประชุมของ Zoom ดูนะคะ มาเลยนะคะ Zoom อยู่ตรงไหน นี่นะคะ
พี่โจไม่เปิดเสียงครับพี่โจไม่เปิดเสียงเสียงครับ
กล้องสีขาวในขอบสีฟ้า Zoom
เสียงครับพี่โจเสียง เสียงครับเสียง
เราก็มา Join a meeting
เสียงครับเสียงครับพี่โจเสียงครับ
และเราก็มา Meeting ID ใส่รหัสค่ะ
เสียงครับ
รหัสที่ host ให้มานะคะ host ให้มาก็จะเป็น
เสียงครับพี่โจเสียงครับ
จิ้มให้หมายเลขขึ้นค่ะ2ตรงนี้นะคะ 2036 แล้วเราก็
พี่โจต้องจิ้มที่เสียงครับ
join meeting ค่ะ
เสียงครับเสียง
แล้วก็จะเข้าไปแล้วนะคะเปิด
พี่โจเข้าที่เสียงครับ
join with video ค่ะ
เสียงนะครับเสียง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 
Connecting อยู่นะคะ
เสียงครับเสียงเสียง
แป๊บหนึ่ง
พี่วัฒนาเสียงครับเสียง
Please wait the meeting host will let you in soon
พี่วัฒนาเปิดวิดีโอแล้วแต่ยังไม่เปิดเสียงนะครับ
ผอ.จะเป็นคนเชิญเราเข้านะคะ มาแล้วค่ะ
เสียงครับแต่ละท่านยังแต่ละท่านไม่เปิดเสียงครับ เสียงครับเสียง
Zoom ก็จะเปิดไม่ได้นะคะ
เสียงนะครับเสียง
แล้วเรามากดตรงนี้ค่ะ เป็นเครื่องหมายหูฟังนะคะ กดเลยค่ะ
เสียงนะครับ
Join Audio กดเครื่องหมายหูฟังข้างบนนะคะให้ขึ้นคำว่า MUTE นะคะ แล้วเราก็มาตอนนี้เห็นพี่โจ้แล้วค่ะ เรามาเลื่อนหน้า เอาเสียงลงนิดนึง เพราะเสียงเจอกันนะคะ เลื่อนหน้าจอหาว่ามีใครเข้ามาแล้วนะคะ3ปุ่มนะ3จุดตรงนี้นะคะ ตอนนี้เห็นตัวเองค่ะ
เห็นครับเพราะผมเซตให้อาจารย์บุญขึ้นหน้าจอเพื่อนทุกคน
อ๋อ <laughs> อุ้ยหน้าใหญ่มากเลยค่ะ
นะครับ ผมเซตให้อาจารย์บุญหน้าจอทุกคนแต่ละท่านคือไม่เปิดเสียงนะครับตอนนี้ ต้องเปิดเสียงนะครับ
เสียงนะครับ
หัวเว่ย P10 เปิดแล้วนะคะ
ตอนนี้
ใน
โอ้ เสียงนะครับ
ตรงด้านซ้ายมือ
เสียงอยู่ซ้าย
พี่วาดมาแล้วค่ะ
พี่วัฒนาได้ยินเสียงครับ
ใครเนี่ย
พี่วัฒนายังไม่เปิดเสียง
พี่โจ้ใช่ไหม
เสียง
พี่โจ้ก็ยังไม่เปิดเสียง
ก็ยังไม่เปิดเสียง
ทุกท่านได้ยินแต่ท่านยังไม่เปิดเสียงนะครับ
ได้ยินแต่ไม่เปิดเสียงนะครับ
ตัวท่านเองยังไม่เปิดเสียงที่หน้าจอท่านนะครับ
ตัว ไม่เปิด ที่หน้าจอท่านนะ
ต้องเปิดเสียงที่หน้าจอท่านก่อนนะครับ เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับยังจะเปิดเสียงได้ เนี่ยเสียง นะครับยังเปิดเสียงไม่ได้ผมจะถ่ายภาพให้ดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายภาพหน้าจอให้ดูนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพหน้า นะครับ
เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดูนะครับใครไม่เปิด
อ้าวเหรอให้ดูหน่อย
เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดูนะครับ
พี่โจยังไม่เปิดใช่ไหมหรือว่าสั่งปิดพี่โจ
สกรีนนะครับ
ให้ดูนะครับ
อ๋อแชร์ไม่ได้
ไม่ได้บันทึกด้วย
เดี๋ยวนะครับผม
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวผมถ่ายทอดก่อน
เดี๋ยว ก่อนเด็ก
เปิดเสียงนะครับท่านเปิดเสียง
เปิดเสียงนะครับท่านเปิดเสียง
เดี๋ยวนะครับ
P10 เปิดหรือยังหัวเว่ยเปิดยัง
เปิด
อ๋อหัวเว่ยเปิดแล้ว
พี่โจต้องเปิดเสียงครับเปิดเสียง ต้องเปิดเสียงนะครับเปิดเสียง
มันต้องขึ้นว่า your microphone is mute นะคะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ mute mute
เสียงครับ
MUTE
เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอให้ดู
หืมหน้าอันใหญ่โต
โอเคพี่โจเปิดเสียงครับที่พี่โจไม่ได้เปิดเสียง
แกลเลอรี่ A80เอ้ย เก่งมากค่ะ มาแล้วค่ะ
โอเคนะครับพี่โจยังไม่ได้เปิดเสียงที่เปิดแล้ว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอแดงนะครับ ที่ผมกำลังเริ่มเปิดที่ Zoom อยู่ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
นะครับ
พี่วาดทำไมมืดจัง
มันโชว์หน้าจอไม่ได้นะครับมันโชว์หน้าจอได้ แต่ถ้าไม่เปิดเสียงนะครับ พี่โจได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมครับ
โอเคพี่โจเปิดเสียงแล้ว
แล้ว
พี่โจเปิดเสียงครับ
You are sharing screen
โอเคครับตอนนี้
ตอนนี้
เดี๋ยวผมนี่ครับผมเซตให้อาจารย์คุณขึ้นหน้าจอใหญ่นะครับ
ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวผมเซตให้พี่โจขึ้นหน้าจอใหญ่นะครับ
ใหญ่
ต้องถ่ายเอาต้องหันหน้าออกไป อันดูชาเขียว
โอเคครับพี่โจเปิดเสียงแล้วนะครับแต่พี่ว่าไม่เปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวผมเซตลองให้ จอหน้าจอใหญ่
จอใหญ่นะครับ
ตอนนี้ผม